อาจารย์ เพราะเหตุว่าแม้จะกล่าวแต่ว่าความเข้าใจที่กล่าวในในสิ่งที่ที่เราฟังตอนเป็นเป็นผู้ใหม่กับที่ศึกที่ฟังมานานแล้วเนี่ยแม้ความเข้าใจก็ต่างกันครับอาจารย์หมายความว่าการที่จะไม่เป็นผู้ที่บ่นเพ้อ คือเป็นผู้ที่กล่าวแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่กล่าวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่าความเข้าใจวันนี้ต้องมาจากความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อย จากการที่ได้เคยฟัง แต่ไม่ใช่พูดโดยไม่เข้าใจ ค่ะ
เชิญคุณอุดรค่ะ
ครับกราบท่านอาจารย์ท่านอาจารย์วิกรทุกท่านครับ อาจารย์ครับพอดีมีผู้ฝากถามมานะว่า เอ่อโทษของผู้ที่บ่นเฟ้อธรรมะเนี่ยมีอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ขอเชิญคุณธิดารัตน์ค่ะ
ค่ะ พูดถึงบ่นเพ้อธรรมะก็คือการศึกษาที่ไม่ถูกต้องนะคะ หรือว่าการศึกษาที่เพียงแต่จำชื่อจำเรื่องนะคะ แล้วก็ไปสนทนากันด้วยชื่อด้วยเรื่อง ไม่ใช่สนทนาหรือว่าศึกษาเพื่อความเข้าใจสภาพธรรมะ นะคะ การศึกษาหรือว่าการพูดเรื่องของปริยัติในทำนองนี้นะคะ เรียกว่าการบ่นเพ้อธรรมะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็ชื่อเนี่ยมีเยอะนะคะ แล้วก็พูดชื่อแล้วก็ไม่เข้าใจชื่อ ก็ทำให้เกิดการสับสนหรือว่าเทียบเคียงกัน แล้วก็ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นการเถียงกันด้วยชื่อ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นนัยยะของอารักขทูปริยัติ คือการจับงูพิษข้างหาง หรือว่าการเรียนเพื่อที่จะ เป็นข้อโต้แย้งหรือว่าเอาชนะกันด้วยชื่อด้วย เรื่องของปริยัติ ซึ่งไม่ได้นำมาซึ่งความเข้าใจสภาพธรรมะ
ครับอาจารย์การที่บ่นเพ้อธรรมะนี่ถ้าไปพูดแล้วพูดไม่ตรงกับพระธรรมเป็นความเข้าใจ
กล่าวตู่
คือเขาเข้าใจเองนะแล้วก็คิดเองแล้วก็พูดไปเนี่ยมันเป็นวจีทุจริตไหมอาจารย์ที่ว่าล่วงอกุศลกรรมบทป่ะครับอาจารย์
เป็นการ เป็นการกล่าวตู่พระธรรมไงคะ มีโทษมาก เพราะว่าเมื่อไม่เข้าใจเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปพูดแล้วก็เข้าใจผิด หรือว่าไปอธิบายผิด โดยเอาความเข้าใจของตนเองเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เป็นการกล่าวตู่พระธรรม มีโทษมาก โดยนัยยะที่ไปกล่าวแล้วไม่เข้าใจแล้วกล่าวคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง
ครับพอดี ผมเอ่อมีความสงสัยเรื่องเกี่ยวกับ มโนกรรมนะอาจารย์ที่ว่ามโนกรรมที่เป็น อกุศลกรรมบทนะอาจารย์ที่ล่วง ที่ว่ามีเอ่ออภิชาแล้วก็มีพยาบาทแล้วก็มี มิจฉาทิฏฐิเนี่ยอาจารย์ ครับสงสัยตรงมิจฉาทิฏฐิเนี่ยอาจารย์ว่า
ค่ะ กรรมคืออะไร
กรรมแล้วกรรมก็คือ เจตนา
มโนกรรมคืออะไร
มโนกรรมแล้ว มโนกรรมจิตนะอาจารย์
เมื่อกี้บอกว่ากรรมเป็นเจตนา ตอนนี้มโนกรรมเป็นจิต เห็นไหมคะ
ไม่ครับ
บ่นเพ้อแล้วค่ะ
ไม่คือความคิดที่ ล่วงอกุศลกรรมนะจ๊ะ
ก็นี่ไงคะกรรมคืออะไรมโนกรรมคืออะไรเมื่อกี้พูดถึงมโนกรรมก็ต้องเข้าใจมโนกรรมไม่ใช่พูดไปแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ต่อไปอีกก็ไม่รู้ต่อไปอีกก็ไม่รู้อย่างนั้นไม่เพ้อเหรอคะ
ก็เพ้ออาจารย์อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมอาจารย์เพื่อจะได้มีความเข้าใจ
เมื่อกี้นี้พูดถึงโทษของอะไรนะคะกรุณาอ่านอีกครั้งหนึ่ง
โทษของผู้ที่บ่นเพ้อธรรมะมีอย่างไรบ้างอาจารย์
ค่ะทราบหรือยังเมื่อกี้บ่นเพ้อและโทษคืออะไร
โทษคือความไม่รู้อาจารย์
ค่ะโทษคือความไม่รู้ฟังฟังฟังก็ไม่รู้เสียเวลาไหม แต่ถ้าฟังแล้วเข้าใจขึ้นแม้เพียงเล็กน้อยนะคะอย่างที่บางคนก็บอกว่าฟังแล้วฟังอีกถึงสิบปีเนี่ยก็เข้าใจขึ้นก็ถูกต้อง ถ้าไม่เคยฟังมาเลยเนี่ยหลังจากนั้นจะถึงวันนี้ที่เข้าใจไหมหลังจากสิบปีแล้วเพราะฉะนั้นประมาทธรรมะไม่ได้ค่ะธรรมะมีไม่เคยสนใจ มีกี่คนที่จะสนใจธรรมะคือสิ่งที่มีจริงๆตั้งแต่เกิดจนตาย นอกจากคนที่เคยได้ฟัง แล้วก็เคยเห็นประโยชน์มีศรัทธาที่จะรู้ว่าตลอดชีวิตก็คือเกิดมานะคะแล้วก็ตายไปสนุกสนานสุขทุกข์แล้วก็ไม่มีอะไรเหลือเลยแล้วก็จากโลกนี้ไปด้วยความไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่มีศรัทธาที่สะสมมา ก็สามารถที่จะรู้ประโยชน์ของการฟังเพราะฉะนั้นการฟังประโยชน์จริงๆคือฟังเพื่อเข้าใจ ในสิ่งซึ่งไม่สามารถจะเข้าใจถ้าไม่ได้ฟัง ทุกคำเลย เช่นคำว่าธรรมะ ถ้าไม่เคยฟังจริงๆจะเข้าใจไหมคะว่าธรรมะคืออะไร หาธรรมะที่ไหนคะ ตามหนังสือตามที่ต่างๆแล้วเจอไหม รู้ไหมว่าอะไรเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นเพ้อไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการฟังก็คือว่าต้องเข้าใจสิ่งที่กำลังฟังไม่ข้ามไม่เผินจะใช้คำว่ามโนกรรมก็ต้องเข้าใจว่ากรรมคืออะไร และทำไมใช้คำว่ามโนกรรมแต่ว่าต้องการผลเลยต้องการรู้เรื่องมโนกรรมเลยยาวๆต่อไปข้างหน้าโดยไม่รู้ว่ามโนกรรมคืออะไร อย่างนั้นก็เพ้อแน่ค่ะ
คำว่าบ่นเพ้อนี้ มาจากปรมัตถธรรมอะไร และก็เป็นรูปธรรมหรือนามธรรม และมีมีสภาวะมีลักษณะอย่างไร ผู้ที่ศึกษาธรรมะก็จะเริ่มเข้าใจพื้นฐาน พระอภิธรรมได้ครับผม
ครับก็ตามที่ได้ฟังท่านอาจารย์และวิทยากรท่านได้อธิบายนะครับ ก็ทำให้ได้มีความเข้าใจที่ถูกต้องยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการ บ่นเพ้อธรรมะ เพราะเห็นว่าขณะที่บ่นเพ้อนั้นนะครับก็ต้อง เป็นอกุศลจิตที่เกิดขึ้นมีความไม่รู้เป็นประธานใช่ไหมครับเพราะว่าไม่เข้าใจตามความเป็นจริง เมื่อฟังอะไรแล้วไม่เข้าใจตามความเป็นจริงเมื่อพูดก็พูดด้วย ความที่ไม่เข้าใจนั้นนะครับ ก็เป็นการพูดที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง เพราะเหตุว่าการฟังธรรมะนี่นะครับ จุดประสงค์สูงสุดก็คือเพื่อเข้าใจสิ่งที่กำลังมีกำลังปรากฏในขณะนี้ ซึ่งเป็นปกติจริงๆนะครับ ธรรมะมีเป็นปกติจริงๆ แต่เพราะอวิชชาคือความไม่รู้ทำให้ไม่รู้ตามความเป็นจริง และประการที่สำคัญนะครับ ขณะที่ได้ฟังชื่อของสภาพธรรมะ ก็แน่นอนนะครับ การพูดก็ต้องมีการใช้คำ มีการใช้พยัญชนะ เพื่อเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่ากำลังพูดถึงอะไร อย่างเช่นท่านอาจารย์ยกเรื่องของเห็นนะครับ เห็นเป็นชื่อของสภาพธรรมะ โดยผู้ฟังนั้นสามารถที่จะเข้าถึงตัวจริงของสภาพธรรมะได้ว่า เห็นนั้นเป็นสภาพธรรมะที่มีจริง ไม่ใช่เรา โดยที่ไม่ให้ไปติดที่พยัญชนะว่าเห็น หรือว่าถ้าเป็นภาษาบาลีก็คือจักขุวิญญาณ โดยที่ไม่ให้ไปติดในคำในพยัญชนะนะครับ แต่ว่าเพื่อเข้าใจตัวจริงของสภาพธรรมะ ฟังอะไรก็คือให้เข้าใจในสิ่งนั้น เพื่อจะได้ไม่เป็นผู้ที่บ่นเพ้อธรรมะนั่นเองนะครับ ฟังเพื่อเข้าใจธรรมะตามความเป็นจริง ครับกราบเรียนท่านอาจารย์ครับ
ค่ะก็กำลังบ่นเพ้อหรือเปล่าคะหรือไม่ใช่ นี่คือฟังเรื่องบ่นเพ้อแล้วเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง มิฉะนั้นก็เพ้ออีก ใช่ไหมคะค่ะได้ยินคำไหนเข้าใจคำนั้นขณะนั้นจึงไม่บ่นเพ้อ
สรุปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาธรรมะหรือการกล่าวธรรมะส่วนใดก็ตาม ก็ควรจะมีความเข้าใจธรรมะในส่วนนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีความเข้าใจถึงระดับที่ประจักษ์หรือว่าระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ แต่ก็จะต้องเป็นผู้ที่เข้าถึงหรือเข้าใจเนื้อความที่กำลังได้ยินได้ฟังในขณะนั้น โดยที่ไม่ได้ไปสนใจเรื่องอื่น หรือว่าไปสนใจสิ่งอื่นที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อความเข้าใจในขณะนั้นนะครับ และนี่ก็คือเนื้อหาสาระทั้งหมดในรายการของเราในวันนี้ครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งถ่องแท้มากยิ่งขึ้นนะครับ ขอเชิญได้ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอในขณะนี้ หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท dhammahome ดอท คอม นะครับ การศึกษาเพิ่มเติมจากที่ฟังในรายการนะครับ จะช่วยให้มีความเข้าใจอย่างละเอียดมากขึ้น ในธรรมะที่ท่านผู้ชมอาจจะมีความสงสัย ไม่ชัดเจนไม่กระจ่างนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่มูลนิธินะครับ สำหรับธรรมะก่อนจบรายการในวันนี้นะครับ เป็นธรรมะเตือนใจ การน้อมประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมอันสูงสุด คือการเข้าใจสภาพธรรมะที่มีจริงที่กำลังปรากฏในขณะนี้ สำหรับวันนี้ผมธนากร นรวชิรโยธินขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।